ครับขณะนี้ร่าง ของนายสิชล พุ่มกุมาร อายุ สามสิบหก ปี โดยทีมงานของโรงพยาบาลศูนย์นครปฐม คุณช้าง คุณแชมป์ ได้ดำเนินการนำมาและก็ถึงณ ด้านชาปนสถานของวัดไผ่ล้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านทั้งหลายก็ได้แต่ดู ได้แต่มอง ปู่ย่าตายายของเขา หน้าตาดีรูปหล่อ นิสัยดี นะครับ เป็นลูกคนที่สอง ของคุณพ่อร้อยตำรวจโทสุชาติพุ่มกุมาร และคุณแม่อาภาพันธ์พุ่มกุมาร เสียชีวิตในขณะที่อายุ สามสิบหก ปี ต่อไปก็จะเป็นการ รับศีลก่อนที่รับศีลเราก็จะสมาทานศีลห้า เพื่อเป็นความบริสุทธิ์สืบต่อไปนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตชามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินาทายเป็นการทอดผ้าบังสุกุล การทอดผ้าบังสุกุลจะกราบเรียนเชิญทอดผ้าบังสุกุลสองชุด ชุดละสองท่านดังต่อไปนี้ ชุดแรกท่านแรกเรียนเชิญคุณจำหลัดจันทรวงศ์ และคุณแวนด้าซูซูกิ
พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปปัชชิตวานิรุชันติ เตสังวูปสโมสุโข อันสังขารทั้งหลายนั้นไม่เที่ยง ไม่อาจเลี่ยงหรือหยุดยั้งอย่ากังขา เกิดขึ้นได้แล้วเสื่อมทรามเป็นธรรมดา ระงับได้ย่อมพบปาความสุขเอ่ย
ครับก็เรียนเชิญคุณจำหลักจันทรวงศ์คุณบรรดาสุกิจนั่งที่เชิญอีกสองท่านดังต่อไปนี้ท่านแรกร้อยตำรวจโทสุพจน์ ไซลาลอกและคุณรุ่งรัตน์ สะทองกูครับ เรียนเชิญด้วยความเคารพ
ครับขอ
ทอดผ้าบังสุกุลครับ
คุณโยพิจารณาผ้าบังสกุลขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อันสังขารทั้งหลายนั้นไม่เที่ยง ไม่อาจเลี่ยงหรือหยุดยั้งอย่ากังขาเกิดขึ้นได้แล้วเสื่อมทรามเป็นธรรมดา ระงับได้ย่อมพบพาความสุขเอ่ย
ครับขอเรียนเชิญร้อยตำรวจโทสุพจน์และคุณลุงรัตน์ทองกุ นายสิชลพุ่มกุมารเกิดวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นลูกชาย คนที่สองในจำนวนลูกสองคน ของคุณพ่อร้อยตำรวจโทสุชาติพุ่มกุมาร และคุณแม่อาภาพันธ์พุ่มกุมาร เป็นเด็กที่ล่าเริงในสมัยเป็นเด็กกตัญญูกตเวทีมาโดยตลอด และเมื่อมีโอกาสได้บวชในพุทธศาสนา ก็ได้บวชในพระพุทธศาสนาโดยบวชที่พัท ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อสุดท้าย เขาก็ได้ป่วยด้วยโรคหลายโรค ตามที่แม่อาภาพันธ์ได้แจ้งไว้ มีโรคตับแข็งโรคหัวใจโต ในที่สุดก็มาติดโควิด และก็ได้ทำการรักษาพยาบาลอย่างเต็มที่เป็นการไว้อาลัย ในการจากไปของนายสิชลพุ่มกุมาร ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ยืนไว้อาลัยเป็นเวลาพอสมควรครับกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
อันความตายเหมือนนายเพชฌฆาต เงื้อผงาดดาบจ้องปองเข่นฆ่า สรรพชีพเวียนว่ายในโลกา ให้ล่วงลับดับมรณาไร้ลีลอ และความตายย่อมนำพาให้พัดพราก ทรัพย์สินมากแม้นมิตรมิร้องขอ ราบยศสรรเสริญแม้นเยินยอ ก็ไม่พอต่อรองกับความตาย
โปรดทำความเคารพหนึ่งครั้งครับและเชิญนั่งได้ตามอัธยาศัยคุณจำลงเมฆถี ได้ให้เกียรติเป็นประธาน ทอดผ้าไตรบังสุกุลครับผม
ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระครูประหลัดสุทธิวัฒน์ ด็อกเตอร์ เจ้าวาดวัดไผ่ล้อม เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติ เตสังวูปสโมสุโข อันสังขารทั้งหลายนั้นไม่เที่ยง ไม่อาจเลี่ยงหรือหยุดยั้งอย่ากังขา เกิดขึ้นได้แล้วเสื่อมทรามเป็นธรรมดา ระงับได้ย่อมพบพาความสุขเอ่ย
ครับขอเรียนเชิญคุณจำลงเมฆถีได้เป็นประธาน วางดอกไม้จันทร์ครับและทุกท่านลุกขึ้นครับ
นะโม
เดิน เดินเข้ามาเลยครับ
ตั สสะภะคะวะ
ทิ้งระยะนิดหนึ่ง
ยืนรอนี่
โต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมา อัปยากตาธัมมากตเมธัมมากุศลยาสมิงสมเยกามาวจรังกุศรังเจตังอุปานังโหติโสมนาสสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปารมณังวาสัทธารมณังวาคันธวตาภารมณังวาธัมมารมณังวายังยังวาปนาราภตาสมิงสมเยภาโสโหติอวิเคโปโหติเยวาปนตา สมเยอัญเยปิอาธิปติจะสมุปปนนาอรูปิโนธัมมะอิเมธัมมากุสลา
ทุกคนมองขึ้นไปนะครับ ขอให้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจ ในการที่จะส่งดวงวิญญาณของนายสิชลพุ่มกุมาร ให้ไปสู่ สัมปรายภพภพภูมิที่ดีสืบต่อไปนะครับช่วยกันส่งใจให้กับนายสุชนพุ่มกุมารนะครับ นายสิชลพุ่มกุมารนายสิชลพุ่มกุมารนายสิชลพุ่มกุมาร จุติจุตตังอรหังจุติจุติจุตตังอรหังจุติจุติจุตตังอรหังจุติ นายสิชนพุ่มกุมาร ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ถึงพระนิพพานณปัจจโยโหตุญาณนายสิชนพุ่มกุมาร ให้ได้พบดวงแก้วให้ได้แคล้วบ่วงมาร ให้ถึงพระนิพพาน เบื้องหน้าโน้นเทินขอส่งดวงวิญญาณ
เยวาปนกุสรมูราสาเพเตธัมมากุสรมูราเยวะปนกุสรมูเรนะเอกมูราสาเพเตธัมมาจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
แล้วก็เจริญพรนะครับได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ให้กับคุณศรีชน
ไม่ต้อง
พุ่มกุมารเป็นลำดับต่อไป
ติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ ระโสยถา วิวาจันตุสัพพะโรโค วินาสตุมาเตภวัตวจาตารโอธรรมาวัฏติอายุวันโนสุขัง ภารังอายัญจะโคทาคินาทินาสังฆามหิสุปฏิทิตาทิคาราตา
การทำพิธีบำเพ็ญกุศลแล้วก็ประชุมเพลิงศพนายสิชน พุ่มกุมาร นายสิชนพุ่มกุมารนี่ก็ พูดง่ายก็เป็น ศิษย์ที่ มีความคุ้นเคย กับวัดไผ่ล้อมโดยเฉพาะคุณพ่อ สุชาติ หรือหมวดชาตินะ ก็เป็นศิษย์ ที่วัดไผ่ล้อมนี้ เมื่อได้ข่าว การเสียชีวิต และโดยเฉพาะนายสิชนพุ่มกุมารนั้นก็บวชที่วัดไผ่ล้อม และอาตมาภาพก็เป็นผู้ที่ทำการลาสิกขาเมื่อครั้งที่ลาสิกขา ของนายสิชน ก็ทราบข่าวก็ประสานงาน ในการที่จะนำร่างมาทำพิธีประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล ที่วัดไผ่ล้อม และโดยเฉพาะไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า นั้น มันยังอันตรายอยู่ และโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน มันเป็นอันตรายมากนะครับและตอนนี้ เจ้าโควิด สิบเก้า นั้นมันก็จะมาเก็บคนที่มีอายุ เดี๋ยวห้าโมงเย็นนี่ก็มีอีกรายหนึ่งอายุเจ็ดสิบสี่ แต่ สิชนพุ่มกุมารนั้น มีโรคแทรกซ้อน มันก็เป็นสาเหตุแห่งการเสียชีวิต เพราะนั้นก็อยากจะ ให้คำแง่คิดแก่ญาติโยมในการที่ ทุกคนนั้นควรจะ ปฏิบัติกันไว้ดีกว่าแก้ แย่แล้วแก้ไม่ทัน นายสิชนพุ่มกุมารนั้นรายที่สองร้อยหกสิบเก้าแล้ว รายที่สองร้อยเจ็ดสิบก็จะมาถึงอีก เพราะฉะนั้น ถึงได้บอกว่าจะมีอยู่ทุกวัน วันละหนึ่งรายสองราย มีทุกวัน เพราะนั้นเนี่ยครับ ขอให้การเสียชีวิตของนายสิชนพุ่มกุมารเป็นเครื่อง เตือนสติกับพวกท่านทั้งหลาย ในการดำเนินชีวิตนะครับ แล้วก็ นายสิชนพุ่มกุมารนั้นได้ประกอบพิธีตามบำเพ็ญกุศลศพ ครบทุกประการ นะครับตามขนบธรรมเนียมประเพณีของ เราชาวไทยนับถือพุทธ มีการสวดพระอภิธรรมมีการทอดผ้า มีการประชุมเพลิงครบถ้วนสมบูรณ์แบบ เพียงแต่ไม่มีการสวดพระอภิธรรมเป็นรายคืนแค่นั้นเอง นะครับวัดไผ่ล้อมก็ทำประกอบพิธีอย่างนี้ให้กับทุกราย ทุกรายเหมือนกันหมดนะครับ ในการที่จะประกอบพิธีแล้วก็สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ ญาติของผู้วายชนสืบต่อไป เพราะนั้นอาตมาภาพก็อยากให้การเสียชีวิตของนายสิชนพุ่มกุมารนั้น เป็นเครื่องเตือนสติให้พวกเราทั้งหลายนั้นกันไว้ดีกว่าแก้ แย่แล้วก็แก้ไม่ทันจริงๆเพราะนั้นถึงได้บอกว่าพวกท่านทั้งหลายใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆเดี๋ยวมันก็หายไปครับโควิดเดี๋ยวต่อไปมันก็เป็นโรคประจำท้องถิ่น เหมือนกับไข้หวัดนะ เหมือนกัน เดี๋ยวพอมียาเข้ามารักษาตัวพวกเราเราก็จะ ดำเนินชีวิตอย่างปกติแต่ตอนนี้มันยังไม่ปกตินะครับ มันเป็นเรื่องจริงก็ขอรณรงค์ให้ท่านทั้งหลายนั้น ป้องกันไว้ให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันยังติดกันง่ายอยู่ นะครับสุดท้ายนี้อาตมาภาพก็ขอเป็นตัวแทนของนายสิชนพุ่มกุมาร ที่ญาติโยมทั้งหลาย ที่มีความรัก ในตัวของนายสิชนพุ่มกุมารนั้น ขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายผ่านพ้น อุปสรรคทั้งปวงในการดำเนินชีวิตนะครับ สู้ๆในการดำเนินชีวิต ก็ ขอเอาบุญกุศลที่ทำให้แก่นายสิชลพุ่มกุมารจงส่งผลให้ท่านทั้งหลาย ทั้งพ่อและแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวที่ลูกต้องมาจากไปนั้น จงดำเนินชีวิต ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวงดำเนินชีวิตให้มีแต่ความสุขทั้งทางกายและทางใจ สืบต่อไปนะครับก็ขออำนวยอวยพรทุกท่านนะครับ
ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับในความเมตตาของพระเดชพระคุณพระครูปลัดสุทธิวัฒน์หรือหลวงพ่อน้ำฝนนะครับที่ได้เมตตาให้คำสอนต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับญาติ
กินยาให้ครบๆนะ
ของผู้เสียชีวิตคือนายสิชลพุ่มกุมารได้มีกำลังใจ
ญาติ เชิญมาถ่ายรูปร่วมกันครับมา
ชีวิตต่อไปนะครับก็ขอเจริญพร
ลำบากครั้น สัพเพสัตตา สุขีอัตนังปริหารันตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ทุกช่วงชั้น ทุกผิวพรรณทุกเชื้อชาติทุกศาสนา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดที่เกิดมา จงรักษาตนให้พ้นภัยพา สัตว์รวมโลกโชคชะตาทุกราศี ขอจงมีความสุขสนุกสนานอานิสงส์จงมีผลดลบันดาล ให้ทุกท่านสุขสวัสดิ์พิพัฒน์เธอ